ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ ได้มีพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลของกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศ ซึ่งวันนี้ทางไทยทีวีก็ได้มาบันทึกภาพ เกี่ยวกับการกระทำพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนของทหารทั้งสามเหล่าในวันนี้ด้วย และในขณะนี้ก็เป็นแถวของขบวนนักเรียนเตรียมทหารจำนวนประมาณแปดร้อยกว่าคน ซึ่งหลังจากได้เดินแถวผ่าน หน้าเต็นท์พิธีของประธานแล้วก็จะได้มีการแสดงการบริหาร หลังจากการแสดงการบริหารของนักเรียนเตรียมทหารเสร็จสิ้นลงแล้ว ต่อจากนั้น สัญญาณแตรเดี่ยวเพื่อให้ทหารเข้าสู่ที่รวมพลก็ได้ดังกังวานขึ้น หลังจากแตรเดี่ยวได้เป่าสัญญาณแล้วก็เป็นแตรวงบรรเลงเพลงมาสามเหล่าทัพได้นำหน่วยทหารนำกำลังเข้าที่ตามแผนบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าซึ่งเริ่มด้วยกองบัญชาการกองผสมโรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนในเรือและโรงเรียนในเรืออากาศ ติดตามด้วยกองบังคับการกรมทหารราบที่หนึ่งมหาเล็กรักษาพระองค์ และที่เห็นนี้ก็คือแถวของโรงเรียนในเรือ ติดตามด้วยแถวของโรงเรียนในเรืออากาศ หลังจากที่ทหารทั้งสามเหล่าทัพได้เข้าประจำที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว พระท่านจอมพลถนอมกิติขจรผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ขึ้นรถยนต์ตรวจพลสวนสนาม และในกระบวนตรวจพลสวนสนามของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนี้ ในรถของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็มีพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมและเสนาธิการทหาร ติดตามด้วยพลเอกประภาส จารุเสถียรผู้บัญชาการทหารบก พลเรือเอกจรูญเฉลิมธีรณะผู้บัญชาการทหารเรือและพลอากาศเอกบุญชูจันทรุเบกษาผู้บัญชาการทหารอากาศ หลังจากนั้น ทหารหน่วยต่างๆได้เชิญธงชัยเฉลิมพลเข้าสู่กระโจมพิธี หลังจากที่ได้นำธงชัยเฉลิมพลเข้าสู่ที่ตั้งภายในกระโจมพิธีแล้ว พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ได้เจริญพระพุทธมนต์โดยมีสมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นองค์ประธาน หลังจากที่พระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์จบลงแล้ว ก็ได้เป็นการเชิญธงชัยเฉลิมพลออกจากกระโจมพิธีไปประจำบนแท่น
ข้าพเจ้า ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จักยอมตาย เพื่ออิสรภาพและความสงบ แห่งประเทศชาติ ข้าพเจ้า จักรักษาไว้ ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ข้าพเจ้า จักอยู่ในศีลธรรมของศาสนา
ในขณะหลังจากที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กล่าวนำทหารปฏิญาณตนแล้วก็ได้กล่าวให้โอวาท
ซึ่งนับว่า เป็นวันที่สำคัญยิ่งของทหารนั้น ได้เวียนมาถึงอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ทางราชการได้จัดให้เป็นพิธีอันมีเกียรติสูง และมีการสวนสนาม แสดงแสนธานุภาพของกองทัพไทย ในทุกจังหวัด ที่มีหน่วยทหารตั้งอยู่อย่างพร้อมเพรียงกัน ในโอกาสอันสำคัญยิ่งนี้ ข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะกล่าวคำปราศัย ให้โอวาทแก่ทหารพร้อมทั้งสามกองทัพ ข้าพเจ้าขอให้พวกท่านทุกคน จงยึดมั่นต่อคำสัตย์ปฏิญาณ ที่ได้ให้ไว้ต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล ต่อหน้าผู้บังคับบัญชา และผู้มีเกียรติทั้งหลายอย่างแน่วแน่ยิ่งด้วยชีวิต ขอให้ทุกคน จงมีความภาคภูมิใจ ในการที่ตนได้มีโอกาสปฏิบัติหน้าที่ของลูกผู้ชายชาวไทยอย่างสมบูรณ์ เยี่ยงบรรพบุรุษ คือการเป็นนักรบของชาติ และจงระลึกอยู่เสมอว่า ทหารที่ดีของชาตินั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีวินัยเข้มแข็ง อดทน เสียสละ และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความตายได้ทุกขณะ ที่มีภัยมาสู่ชาติ
หลังจากที่ได้เชิญธงชัยเฉลิมพลเข้า เข้าประจำที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว บรรดาทหารทั้งสามเหล่าทัพ ได้เริ่มสวนสนามโดยผ่านหน้าผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งเป็นประธาน ซึ่งในเป็นประธานในพิธีสวนสนามในวันนี้ และพร้อมกันนั้นเครื่องบินก็ได้มาบินโปรยข้าวตอกดอกไม้เหนือบรรดาแถวทหารที่ได้เดินสวนสนามในวันนี้ และที่เห็นในตอนสุดท้ายนี้ก็คือกองพันผสมเหล่าทัพระหว่างมีกองทัพบกกองทัพอากาศซึ่งเป็นหน่วยจู่โจมซึ่งเป็นหน่วยสุดท้ายในการสวนสนามในวันนี้ หน่วยจู่โจมนี่มีสามเหล่าทัพคือมีของทัพบกทัพเรือและทัพอากาศ